ชิงกันเดือดเลยนะ Liverpool สนคว้าแข้งฟอร์มแรงพรีเมียร์ลีกแย่งอาร์เซนอลกับบาร์เซโลนาในครั้งนี้ มาจริงโหดอย่างแน่นอน Liverpool ลุ้นคว้านิววารานเสริมแกร่งแต่ว่าต้องแย่งกับทางด้านของสองยักษ์ใหญ่ในครั้งนี้นะ อะไรยังไงงานนี้ขอให้โชคดีเทพเดวิสเฟิร์มเจนเดนฮันเดอร์สันโอเคซบอาแจ็คอัมสเตอร์ดัม เหตุใดวาตารุเอนโดถึงสำคัญกับ Liverpool จากกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นสู่ตัวหลักของทางหงส์แดง Liverpool ในขณะนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว Liverpool ตกเป็นข่าวในการคว้าตัวดักลาสรุยดาวดังแอสตันวิลล่ามาร่วมทัพเสริมแกร่งในครั้งนี้โดยงานนี้หงแดง Liverpool จากฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังผ่านไป ยี่สิบ นัดมีทั้งหมด สี่สิบห้า แต้มตกเป็นข่าวสนใจในการคว้าตัวดักลาสรุยกองกลางตัวเก่งของแอสตันวิลล่าคู่แข่งร่วมลีกตามการรายงานจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์โดยการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าลุยเนี่ยเป็นแฟนบอลตัวยงของ Liverpool และหวังที่จะเข้ามาแย่งตัวคว้าตัวมาร่วมกับทางอาร์เซนอลและก็บาร์เซโลนาซึ่งให้ความสนใจอยู่เช่นเดียวกันเพื่อที่จะดันอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไปเล่นยังตำแหน่งกองกลางตัวรุกที่น่าจะเหมาะสมซะมากกว่านอกจากนี้รุยยังทำไปแล้วมากถึงเจ็ดประตูอีกหกแอสซิสต์จากทั้งหมด สามสิบ เกมนับทุกถ้วยรายการพาทัพสิงห์ผงาดรั้งอันดับสามของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอยู่ณขณะนี้และยังมีสัญญาเหลือกับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบหก ในขณะนี้ อะไรยังไงทางด้านของ Liverpool มีลุ้นเบียดแย่งแข้งเจ้าของฉายาดิววารันร่วมกับสองยักษ์ใหญ่จากเวทียุโรปนะโดยกันนี้เตเลฟุตนะฮะสื่อดังจากประเทศฝรั่งเศสรายงานข่าวเลยนะว่า Liverpool และก็ทาง Real Madrid คือสองทีมยักษ์ใหญ่จากทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ลาลิก้าสเปนที่กำลังจับตาสถานการณ์ของเรนีโยโรแนวรับดาวโรจน์ของเรอัลทีมดังจากทางศึกลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างใกล้ชิดโดยผลงานจากทางท่านของโยโรในวัย สิบแปด ปีนั้นถือว่ายอดเยี่ยมเกินอายุหลังผ่านการลงสนามในทีมชุดใหญ่ไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสอง นัดในทุกฤดูกาลในปัจจุบันเขาคนนี้ช่วยให้ทางบริตนะฮะอาริวเนี่ยเก็บคลีนชีทได้มากถึง สิบสอง นัดด้วยเหตุนี้สื่อแดนน้ำหอมจึงพากันตั้งฉายาให้เด็กหนุ่มรายนี้บอกว่านิววารานพร้อมกับวิเคราะห์ว่าโยโรนั้นอาจจะกลายเป็นแนวรับที่มีมูลค่าการย้ายทีมมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ลีกฝรั่งเศสก็เป็นได้แม้เขาจะเหลือสัญญากับทางต้นสังกัดปัจจุบันถึงแค่สิ้นสุดฤดูกาลนี้ก็ตามทีด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมแบบนี้หงแดงเองและก็ราชชุดขาวเองนั้นไม่ใช่แค่สองสโมสรที่ให้ความสนใจในตัวของโยโรเพราะทางปารีสแซงต์แชร์แมงคู่อริร่วมของทางเรอัลเองนั้นก็กำลังจับตามองฟอร์มตัวนักเตะอย่างนี้อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะ เอานั้นยังไงสื่อดังหลายเจ้างานงานตรงกันเลยนะว่าเจเกนแฮนเดอร์สันนะฮะตกลงทางย้ายไปเล่นกับทางอาแจ็คหลังยกเลิกสัญญาอันอันติฟาร์กทางที่เพิ่งจะมาร่วมงานทีมเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นโดยเดวิดเออร์สตีนนักข่าวคนดังของ The Atlantic สื่ออังกฤษยืนยันแล้วว่าทางจอร์แดนแฮนเดอร์สันอดีตกองกลาง Liverpool บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นที่ย้ายไปอยู่กับทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมสโมสรในศึกเอเดเรวิชีลีกฮอลแลนด์ด้วยสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งแฮนเดอร์สันในวัย สามสิบสาม ปีก็ตกลงแยกทางกับอันอันติฟาร์กสโมสรในซาอุดิโปรลีกยังไม่หลังไม่มีความสุขกับชีวิตในการค้าแข้งในตะวันออกกลางทั้งที่เพิ่งย้ายมาจากทาง Liverpool ได้เพียงแค่หกเดือนเท่านั้นโดยค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ ห้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทเลยทีเดียวโดยทางด้านของเออร์สตีนทวิตข้อความผ่าน X นะฮะเมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคมบอกว่าจอร์แดนแฮนเดอร์สันบรรลุข้อตกลงกับทางอันอาจิฟาร์กในการอำลาสโมสรซาอุดิโปรลีกแฮนเดอร์สันบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นที่จะไปอยู่กับทางอาแจ็คเวลานี้อยู่ในระหว่างพูดคุยเรื่องของรายละเอียดและก็เอกสารขณะที่ฟาบิชิโอ โรมาโนนักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียนก็ร่วมยืนยันแล้วว่าอดีตกัปตันทีม Liverpool ใกล้ที่จะได้ไปเล่นกับทางอาแจ็คและเวลานี้ก็เตรียมเดินทางไปแดนกังหันลมแล้วในครั้งนี้ซึ่งงานนี้จอร์แดนแฮนเดอร์สันก็เตรียมเดินทางไปอัมสเตอร์ดัมก่อนสัปดาห์เพื่อจะย้ายซบอาแจ็คซึ่งทุกฝ่ายเองนั้นกำลังทำงานเพื่อจะบรรลุรายละเอียดขั้นสุดท้ายของสัญญาในวันนี้ซึ่งการตรวจร่างกายก็เตรียมพร้อมแล้วรออนุมัติดำเนินการโรมาโน่ได้เปิดเผยในครั้งนี้นั่นเองนะ อะไรเงินในช่วงที่งานนี้นะผมหลายทีมในพรีเมียร์ลีกนั้นต้องเสียท่าผู้เล่นทั้งตัวหลักและก็ตัวสำรองไปให้กับทางทีมชาติในการแข่งขันระดับทวีปสองทวีปโดยเป็นการรายการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นสองพันยี่สิบสามและก็อาเซียนคัพสองพันยี่สิบสามซึ่งทั้งสองรายการนี้เริ่มฟาดแข่งกันเป็นที่เรียบร้อยโดยหนึ่งในทีมที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดทีมหนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นหงแดง Liverpool ที่เสียทั้ง Mohamed Salah ให้กับทางทีมชาติอียิปต์และก็วาตารุเอนโดให้กลับไปรับใช้ทีมชาติญี่ปุ่นมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ทั้งคู่นั้นคือกำลังหลักของทีมชุดปัจจุบันซาร่าเองก็ทำผลงานอย่างติดลมบนได้แบบต่อเนื่องยิ่งในรายของเอนโดแล้วยิ่งใหญ่นะฮะอุตส่าห์สามารถยึดตัวจริงตำแหน่งกองกลางเบอร์หกของทีมได้แล้วแท้ๆทำผลงานจนเข้าตาไปนั่งในใจแฟนๆได้แล้วแท้ๆแต่ก็ต้องกลับไปรับใช้ทีมชาติอีกครั้งสำหรับบทความนี้เราจะมาพูดถึงเอนโดนี่แหละครับว่าทำไมจากดีลที่ไม่ได้เป็นที่คาดหวังของแฟนบอลก็เพราะว่าเหนือความคาดหมายแฟนๆเหมือนกันเหตุผลอะไรที่ทำให้เอนโดถึงกับกลายมาเป็นตัวหลักของ Liverpool ได้ โดยต้องเท้าความกลับไปตอนที่เกิด ดีลดำดินก่อนจะลุยกันดีลจริงนะฮะซึ่งสำหรับดีลของวัตารุเอนโดที่เป็นดีลที่ไม่มีใครคาดคิดนะว่า Liverpool นั้นจะซื้อตัวเขามาทางด้านสตุตการ์ดทีมในเยอรมนีเพราะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกัปตันทีมรวมไปถึงกัปตันทีมชาติต้องต้องยอมรับนะว่าเขาไม่ใช่นักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรมากมายแต่สุดท้าย Liverpool นั้นก็เปิดปิดการซื้อขายเอนโดมาด้วยเสนอราคาอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ล้านยูโร ณตอนนั้นมีคำถามมากมายว่าหมอนี่คือใครแล้วซื้อมาทำไม อายุ สามสิบ แล้วจะเอามาเป็นอะไรก็ควรจะเอาดีกว่านี้ไหม แต่บางกระแสก็บอกว่าเอามาเป็น backup ก็ไม่เสียหายอะไร นี่อดีตอ่านี่ระดับกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นชุดฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสาม ที่ชนะทั้งเยอรมันและก็สเปนเลยนะ ก็ต้องมีดีกันบ้างแหละนะในขณะนี้ เริ่มกันที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน สิบสาม วันเป็นตัวจริง ห้า เกมเลยนะ โดยการที่ทางด้านสถิตินะฮะคือการที่จะบอกว่า Liverpool มีเกมการแข่งขัน ห้า เกมภายในช่วง สิบสาม วัน ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั่นแหละครับ และเอนโดเองก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทุกเกมทำให้โอกาสเอนโดเนี่ยกลายเป็นนักเตะเอาฟิลไม่ใช่ผู้รักษาประตูคนแรกในรอบ เจ็ด ปี ที่ได้ลงเล่นครบทั้ง ห้า เกมในรอบ สิบสาม วันนับตั้งแต่มกราคมปี สองพันหก ที่มีสตีเฟนฟินแนนซ์เจมี่คาร์เกอร์ สตีเวนเจอราร์ด แฮร์รี่คีเวล และก็ปีเตอร์คราวช์ทำเอาไว้ได้ ไม่ใช่ใครก็ได้รับความไว้วางใจให้ลงเล่นครบทุกนัดขนาดนี้ ต้องสำคัญมากจริงๆ ถึงจะได้ลงเล่นมากขนาดนี้ ยิ่งในยุคของเจเกนคอฟและด้วย การที่คุณได้ลงเล่นต่อเนื่องคุณต้องพิสูจน์ว่าตนเองมีฝีเท้าที่ดีพอ ถึงจะได้ลงเยอะขนาดนี้ ยิ่งกับครอปแล้วชอบจับนักเตะพลิกแพลงตำแหน่งตลอด จับเจเกนอาร์แดนแฮนเดอร์สันไปเล่นเบอร์หกก็เคยมาแล้ว เคอร์ติสโจนก็เคยลองเล่นแบ็คขวา หรือในช่วง pre-season ก็จับไปเล่นเบอร์หกเช่นเดียวกัน ซึ่งนักเตะหลายคนก็เคยผ่านมือครอปในการลงไปเล่นกองกลางตัวรับหรือว่าเบอร์หกมาแล้วทั้งนั้น เช่นริอาโก อันคันโทรา อาดัมรานา เชมิเนอร์ หรือแม้กระทั่งอเล็กออกเล็กเชมเบอร์เลนในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่สอง แย่งบอลกลับมาครองได้อย่างยอดเยี่ยมนะ โดยเขาคนนี้อย่างที่เราทราบกันดีนะว่าคนเอเชียอย่างเราๆนั้นเวลาเล่นกีฬาต้องมีการปะทะส่วนใหญ่นั้นมักจะเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างเพราะไม่ใช่ตัวใหญ่เท่าเท่าฝรั่งนะฮะไม่ตัวสูงเท่าพวกฝรั่งมองค่าหรือแอฟริกาแต่สุดท้ายสัดส่วนร่างกายนั้นก็ไม่มีผลกับเอนโดครับเพราะถึงแม้ตัวจะเล็กกว่าแถมยังต้องเล่นตำแหน่งเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่เอนโดนั้นก็เขาเรียกว่ากลับมามีสถิติแย่งบอลกลับมาครองนั้นอยู่ที่ประมาณสิบสองครั้งเฉพาะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซึ่งถ้าหากว่าเฉลี่ยออกมาแล้วเขาลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้วสิบห้าเกมในแต่ละเกมเขาจะสามารถแย่งบอลกลับมาครองได้ทั้งหมด สองจุดแปด ครั้งตีกลมๆคือหนึ่งเกมเขาสามารถจะแย่งบอลกลับมาครองนั้นได้อยู่ที่สามครั้งในครั้งนี้ผลงานของเอนโดแบบนี้ยิ่งตอกย้ำว่าคนตัวเล็กคนเอเชียอย่างไทยเรานั้นก็สามารถเล่นกองกลางตัวรับได้เช่นเดียวกันนะ ข้อต่อมาผ่านบอลแม่นยำถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยทางยิ่งเล่นยิ่งดีจริงๆนะฮะสำหรับเอนโดเพราะเหมือนตอนนี้เขาเริ่มปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษได้แล้วโดยแถมมีก็ได้หลายเกมที่ลงมาแล้วก็โดดเด่นไปอย่างมากเช่นเกมที่ลงมาเป็นตัวสำรองในเกมที่พลิกชนะฟูแล่มไป สี่ต่อสาม เขาคนนี้เป็นคนยิงประตูตามตีเสมอ สามต่อสาม ให้กับทางทีมแต่ว่าอีกหนึ่งเกมที่เขาโดดเด่นไม่แพ้ก็คือเกมที่เพิ่งจะเอาชนะนิวคาสเซิลไป สี่ต่อสอง เมื่อวันขึ้นปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาเกมนี้เอนโดนั้นมีโอกาสผ่านบอลไปทั้งสิ้น หกสิบเก้า ครั้งซึ่งเอนโดผ่านบอลสำเร็จ หกสิบสาม ครั้งความแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบเเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกลายเป็นนักเตะที่ผ่านบอลมากที่สุดในสนามของฝั่ง Liverpool ถึงแม้จะเล่นในเกมเกมนั้นเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า นาที นอกจากนั้นเอนโดยังผ่านบอลในแดนของทางนิวคาสเซิลได้มากถึง สามสิบเจ็ด ครั้ง และก็ทำสถิติดักบอลได้ถึง สาม ครั้ง โดยเป็นรองเพียงแค่เทนนิสเตอร์อาร์โนที่ทำไว้ สี่ ครั้งในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ